จั๊กจั่น อคัมย์สิริ เปิดใจที่แรกหลังโดนเมาท์ นางเอกยอมเป็นโลกใบที่ 2 ตอบชัด ก่อนคบฝ่ายชายมีการศึกษาข้อมูลมาทุกอย่าง ทำเอาขาเมาส์เกาะจอรอเผือกกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ หลังมีประเด็นนางเอกสาวคนหนึ่งที่รู้ทั้งรู้ว่าฝ่ายชายมีแฟนแต่ยังยอมเป็นกิ๊ก แถมได้เลิกแต่งงานแล้วด้วย ทำให้นักแสดงสาวที่กำลังจะแต่งงานอย่างจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ถูกพุ่งเป้าอย่างหนัก จนเจ้าตัวต้องออกมายืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอน แต่ที่ไม่พูดเพราะไม่ใช่เรื่อง เลยไม่รู้ว่าจะออกมาพูดทำไม และล่าสุดจั๊กจั่น อคัมย์สิริก็ได้เปิดใจกับทางนายเอนเตอร์เทนเป็นที่แรกเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า ก่อนคบกับคนนี้ต้นศึกษาข้อมูลมาทุกอย่าง ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีโลกสองใบ และจั่นก็ไม่ได้เป็นโลกใบที่ 2 ของใคร ถ้ารู้ว่าเป็นเลิกแน่นอน เพราะตัวเองมีศีลธรรมพอ จั๊กจั่นรู้ตั้งแต่แรกที่คบกันว่าคุณเควัฒนาเคยแต่งงาน แต่เรื่องก็จบไปเป็น10 ปีแล้ว และได้มีการจดทะเบียนหย่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย มีเอกสารชัดเจน ส่วนเรื่องข่าวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ จั๊กจั่นไม่เครียดเลย เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ส่วนครอบครัวของฝ่ายชายจั๊กจั่นรู้จักและสนิท ที่สำคัญครอบครัวจั๊กจั่นก็ไม่มีปัญหาอะไรกับครอบครัวคุณเค ตอนนี้กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยกันอยู่ ต้นทั้งคู่ไม่เครียดเลย พร้อมขอบคุณทุกคน ทุกคอมเมนต์ที่เป็นห่วง ขอบคุณข้อมูลจากนายเอนเตอร์เทน และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ